นะครับคือกว่าๆนะครับ แล้วก็ กราบขอบคุณนะครับทางวิทยากรจากสพแม่เสรียงนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ ในด้านของการให้ความรู้ต่างๆนะครับ มาตลอดเลยนะครับก็10 กว่าปีนะครับ2-3 ปีนะครับก็ จะใช้นะครับอากาศเราใช้ทีมวิทยากรของสพแม่เสรียงมาตลอดนะครับ ทีนี้นะครับก็ ปีหน้านะครับปีหน้าก็จะ ดำเนินการแบบนี้นะครับแต่ก็จะ ปรับปรุงแล้วก็เตรียมพร้อมจะเข้ามาปรึกษาท่านผอ.เพื่อพัฒนาให้มันมีหลักสูตรและมีข้อที่ดีกว่านี้นะครับ ในนามการบริหารส่วนตำบลประกาศก็ขอขอบกราบขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพะนะครับเพื่อที่จะมา กล่าวขอบคุณทางวิทยากรแล้วก็กล่าวปิดโครงการใน ณนี้ครับ เชิญครับ
ครับก็เราได้รับความรู้จาก ทางวิทยากรนะครับ พอดีผอก็มีคำถามเยอะนะความจริงเนี่ยผอก็ชอบ นะโดยเฉพาะท่าน ทางตำรวจเนาะอยากเรียนเชิญท่านสารวัตรกำธรมูอ้ายเรียนเชิญท่านนี้หน่อยครับเรียนเชิญเดี๋ยวจะพอดีผอก็มีคำถามเยอะนะผอก็เชื่อว่าพวกเธอก็มีขอเวลานิดหนึ่งนะนะครับวันนี้โอกาสดี ท่านสารวัตรนะท่านพันตำรวจตรีกำธรมูอ้ายนะครับท่านเป็นหัวหน้าชุดมวลชนสัมพันธ์ของเราวันนี้ท่านให้เกียรติมาที่โรงเรียนของเราด้วยนะครับนักเรียนคนไหนอยากเป็นตำรวจอย่างพี่ๆอย่างท่านสารวัตรนะก็ทำตามความฝันของตัวเองอย่างที่พี่ได้บอกไว้นะครับเพราะว่าอยากถามทางท่านสารวัตรว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดมากี่ปีแล้วครับท่าน
ก็ผมทำงานมา 15 ปีครับ
15 ปีเนาะ15 ปี ครับในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนิดเดียวเนาะเรามีเวลาอยู่ 11:20 น.นะ ในส่วนของยาบ้าผมก็สงสัยเพราะกฎหมายบางอย่างมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเรื่องของยาบ้าบ้างเรื่องของกัญชาบ้าง5 เม็ด2 เม็ดเม็ดเดียวบ้างเมื่อกี้ก็สนทนากับพี่ตำรวจจะให้ท่านสารวัตรให้ความกระจ่างว่า ยาบ้าเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย กี่เม็ดถึงมีความผิดนะกี่เม็ดถึงมีความผิดนะเมื่อกี้มาเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมีข่าวว่า5 เม็ดก็ยังเสพได้อะไรเนี่ยก็เลยมันเป็นปัญหานะอยากให้นักเรียนฟังชัดๆหรือว่า กี่เม็ดณปัจจุบันนี้มีความผิดในเรื่องของยาบ้าแล้วผิดเนี่ยมีโทษเท่าไหร่เมื่อกี้ได้ยินนิดหนึ่งแล้วนะหมอจำไม่ได้อยากฟังอีกนิดหนึ่งครับท่าน
เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดประเภทหนึ่งนะครับเนาะประเภทเมทแอมเฟตามีนนะครับเนาะหรือว่าเป็นยาเสพติดชนิดร้ายแรงนะครับเนาะเมื่อก่อน มันเป็นประกาศ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเนาะ ให้บอกว่าผู้ใดครอบครองยาบ้า5หน่วยการใช้ไม่เกิน5หน่วยการใช้เขาจะเรียกเป็นหน่วยการใช้เนาะแต่พวกเราก็ง่ายๆก็คือ5เม็ดจำนวน5เม็ดถือว่า เป็นผู้เสพ ถือว่ามีไว้ในความครอบครองเพื่อเสพถ้าใจเข้ารับการบำบัดจากสถานพยาบาลของรัฐ อย่างเช่นไปเข้ารพ.สต.หรือว่าไปเข้า บำบัดกับทางโรงพยาบาลนะครับเนาะก็จะถือว่าคนนั้นเป็นคนป่วยไม่ต้องถูกดำเนินคดีนะครับไม่ถูกดำเนินคดีนะครับ แต่ กระบวนการก็ต้องเข้าไป เข้ารับการบำบัดรักษาตามคอร์สตามเวลาของทางคุณหมอเขากำหนดนะครับ อันนี้ก็คือ ที่ว่า5 เม็ดแล้ว ที่ว่าถือว่าเป็นคนเสพแต่ มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่นะครับสำหรับกฎหมายตัวนี้แต่ถ้าว่า ไอ้คนเนี้ยมันมีพฤติกรรมแล้วมันมีพฤติกรรมตำรวจของเราเนี่ย มี งานการสืบสวนหรือว่าติดตามพฤติกรรมอยู่แล้วนะครับติดตามอยู่แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ย มันขายยาบ้าตลอดก็เอาสำนวนรายงานการสืบสวนประกอบเข้าไปยาบ้าเมื่อก่อนอาจไม่เกิน5 เม็ดแต่มี2-3 เม็ด4 เม็ดแต่ถ้าเรามีรายงานพฤติกรรมก็สามารถ แจ้งข้อหามีไว้เพื่อจำหน่ายได้นะครับคือที่รายงานสวนก็ หลักฐานที่ทางตำรวจมีนะครับ แล้วตอนนี้มันมีประกาศ ล่าสุดออกมาเมื่อวันที่17ที่ผ่านมานะครับมีผลใช้เป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุข ให้ลดจำนวนจากเมื่อก่อนเป็น5 เม็ดถือว่าเป็นผู้เสพตอนนี้เขาลดลงมาแล้วนะครับเป็น1 เม็ดนะครับเนาะ1 เม็ดหรือว่า1หน่วยการใช้ถือว่าเป็นผู้เสพนะครับถือว่าเป็นเสพแต่ ก็ยังมีพฤติกรรมแต่ว่าถ้ามีพฤติกรรมไอ้คนเนี้ย มันพฤติกรรมจำหน่ายแล้วถึงแม้จะมีแค่1 เม็ดแต่ถ้าว่ารายงานตำรวจของเรามีการสืบสวนหรือว่ามี พยานหลักฐานว่าสามารถชี้ชัดว่ามีพยานหลักฐานว่าไอ้คนเนี้ย มันเป็นคนจำหน่ายโดยมืออาชีพอยู่แล้วจำหน่ายตลอดเวลาก็จะสามารถดำเนินการ ข้อหามีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายหรือว่า ระบาดเผยแพร่ได้นะครับซึ่งโทษ เป็น โทษไม่ต่างกันแล้วลูกเนาะถ้าว่ามีไว้ในความครอบครองเพื่อเสพถ้าว่า เราเข้าการบำบัดรักษามันจะไม่มีโทษแต่ถ้าว่าเราไม่เข้าการบำบัดรักษา มันมีไว้ในความครอบครองเฉยๆโทษมันก็จะเป็น จำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทแต่ถ้าว่า มีไว้ในความครอบครองแล้วก็ถ้าทางตำรวจ สืบสวนว่ามีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโทษมันจะเยอะขึ้นนะครับ จำคุกตั้งแต่3 ปีขึ้นไปอย่างนี้นะครับโทษมันจะแรงปรับ 20,000 บาทโทษมันจะหนักนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มีผลแล้วนะครับมีผลตั้งแต่วันที่18เดือนนี้ เป็นต้นมานะครับที่ว่า1หน่วยการใช้ก็คือ1 เม็ดนะครับถือว่าเป็นผู้ป่วยครับแต่ถ้าว่าบางคน จับได้ 20-30 เม็ดแต่ถ้าตำรวจ <laughs> ไม่มีหลักฐานหรือว่า รายงานการสืบสวนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นผู้จำหน่ายจริงๆเนี่ยก็ถือว่ามีไว้ในความครอบครองเพื่อเสพซึ่งโทษมันจะน้อยกว่าที่ว่ามีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายครับ
ครับครับขอบคุณท่านนะครับสารวัตรอีกคำถามนิดนึงนะครับเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งทางกระทรวงศึกษาก็ได้แจ้งหนังสือมานะมาทางสพฐแล้วก็มาที่โรงเรียนนะครับบอกว่าให้ระมัดระวังให้ควบคุมแล้วก็ดูแลเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งอาจจะเข้าถึงเยาวชนได้ง่ายนะครับอยากให้ทางท่านสารวัตร พูดถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ การที่เราครอบครองแล้วมี โทษยังไงบ้างแล้วก็ เราจะป้องกันยังไงสั้นๆนะครับท่านสารวัตรสำหรับบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเข้าถึงได้ง่าย
ก็อันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงนะพวกเรานะเพราะว่าอย่างที่เคยพูดมาก่อนละ เคยเจอมาแล้วครับเนาะ โรงเรียนนี้ท่านผอ.อาจจะยังไม่เจอเนาะหลายๆโรงเรียนที่ผมเข้าไปสอนนะครับเนาะว่าเป็นครูแดด้วยเข้าไปทุกโรงเรียนนะครับเนาะป.3 ป.4 นะป.3 ป.4 มีแล้วนะครับพกมา ที่โรงเรียนจับกลุ่มกันเข้าไป หลังห้องน้ำอะไรนะแต่ไม่ก็คือเราก็ต้องหามาตรการในการป้องกันนะครับเนาะซึ่งไอ้บุหรี่ไฟฟ้านะครับตามกฎหมายตอนเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ว่ายังห้ามนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยห้ามนำเข้ามานะครับห้ามนำเข้ามาเพราะฉะนั้น ใครมีไว้ในความครอบครอง มันไม่เหมือนโทรศัพท์นะครับเนาะโทรศัพท์ของเราเนี่ยพกพาไปไหนก็ได้ ไม่มีความผิดปากกาเลยแต่ถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าโดน ตรวจค้นเจอมีความผิดนะครับ มีเขาเรียกว่ามีสิ่งที่ว่ากฎหมายยังไม่อนุญาตให้นำเข้ามีไว้ในความครอบครองมีความผิดครับผมมีความผิดจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ
อ๋อ1 ปีเนาะ 1 ปี5,000
ครับครับ
บาท
ใช่ใช่ใช่ครับคือไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับแล้วก็คนที่นำเข้ามา ก็จะมีความผิดหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนยาบ้านะครับ จะอายุเท่าไหร่ก็ช่าง มันไม่จะอายุเท่าไหร่ก็ช่างมีไว้เป็นความคุ้มครองผิดหมดครับอายุ20 ปีพบสูบก็มีความผิดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบุหรี่ไฟฟ้ามันราคามันถูกนะครับเนาะตัวละ200-300 บาทเพราะฉะนั้นอย่างพวกเราอ่ะเป็นเด็กเยาวชนอย่างเงี้ยกระทำความผิดอ่ะอย่างที่เคยบอกไว้ไม่ต้องรับโทษใช่ไหมไม่ต้องรับโทษแต่อย่าลืมว่าเรามีผู้ปกครองผู้ปกครองของเรามีหน้าที่ดูแลพวกเรานะครับดูแลพวกเราต้องให้ความถ้าถือว่าพวกเรามีบุหรี่ไฟฟ้าเจอบุหรี่ไฟฟ้าดำเนินการสืบสวนอะไรเรียบร้อยไปถามผู้ปกครองทางร้อยเวรพนักงานสอบสวนตำรวจ สอบถามมา ว่าคุณน่ะเป็นผู้ปกครองของเด็กชายคนนี้ได้ดูแลเด็กชายคนนี้ดีไหมรู้หรือยังว่ามันมีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในของครอบครองรู้เห็นเป็นใจไหมเอาตังค์ไปให้มันซื้อไหมเห็นมันสูบแล้วเคยห้ามเคยปรามมันเคยด่าอะไรมันไหมถ้าผู้ปกครองว่าเห็นแต่เฉยๆไม่ดำเนินการอะไรสักอย่างไม่ห้ามไม่ปรามผู้ปกครองของเราก็จะมีความผิดแทนเด็กครับผม
พกมาก็ผิดนะเรา
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันเป็น
ไม่เห็นสูบไม่สูบก็ผิดนะเอามาพกมาเฉยๆครับผิดนะ
ใช่ใช่ครับเอามาอยู่ในความครอบครองนะครับผิดครับผม
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนมีความผิดเท่าไหร่นะครับ1 เดือน
จำคุกไม่เกิน1 ปีครับผม
1 ปีปรับเท่าไหร่นะครับ
1 ปีก็ตั้งแต่ 5,000 บาทครับผม
5,000 บาทนะ1 ปี 5,000 บาทเพราะนั้น บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเข้าถึงได้ง่ายนั้นพวกเธอนะ นั้นอย่ายุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าอันตรายนะอันตรายซึ่งทางตำรวจทางรัฐสารวัตรก็ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะทั้งยาบ้ายาเสพติดอีกนิดหนึ่งครับไอ้นิดหนึ่งเพราะว่าพอสนใจนะสนใจอยากรู้นะกัญชาเนี่ยเราจะปลูกสักต้นเอาไว้กินได้ไหมครับท่านสารวัตรครับ
อ๋อคือถ้าตามกฎหมายจริงๆเราถือว่าจะเป็นเราต้องมีบรรลุอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับเนาะบรรลุ 20 ปีอันนี้คือตามหลักนะครับเนาะต้องแจ้งมีแอปแจ้งนะครับเนาะใช่มีแอปแจ้งแล้วก็
ครับครับ
ปลูกเพื่อ เป็นสมุนไพรนะครับเนาะก็สามารถทำได้แต่เราสามารถแจ้งการครอบครองนะครับแจ้
แจ้งการครอบครองนะครับเนาะ
งการครอบครองลงในแอปสามารถปลูกได้ครับเพราะว่ามันจะมีระบุว่า เราเอาพันธุ์มาจากไหนปลูกที่บ้านเลขที่ไหน
ครับ
มันจะมีได้ครับแล้วก็กัญชาที่ว่า เสรี อายุยังไม่ถึง 20 ปีก็ ต่ำกว่า 20 ปีก็ไม่สามารถเข้าไปดำเนินการได้ไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวได้นะครับมันมีข้อยกเว้นนะครับถึงแม้ว่าจะปลดล็อกอะไรเรียบร้อยนะครับการจะปลูกก็ขออนุญาตได้ครับมันสามารถดำเนินการได้ครับผม
อ๋อ ครับวันดีคืนดีนี่สมมติว่า เยาวชนเนี่ยมีเพื่อนเอามาให้เนี่ยเอาแล้วก็แห้งแล้วเอามาสูบกันเนี่ยนะโทษขนาดไหนครับสมมติว่า
อ๋อ อันนี้ก็คือหมายความว่าถ้าให้ก็คือ เหมือนจำหน่ายแจกก็เหมือนกับว่าจำหน่ายเลยนะครับจำหน่ายเลยแล้วเยาวชนอายุยังไม่ถึง18
จำหน่ายเลยนะครับ
ปีถึงก็20 ปีก็จะมีโทษทางกฎหมายครับแต่ถ้าว่าอายุยังไม่ถึง20
ครับครับ
ปีส่วนมากศาลท่านจะให้ไป ดำเนินการ เขาเรียกว่าอะไรมีสหวิชาชีพเข้ามาแล้วก็จะมีอยู่ที่เขาเรียกว่า ทัณฑสถานเด็กนะครับ
ครับครับ
คือโทษนี่มันแล้วแต่พฤติการของทาง หลายหลายอย่างประกอบกันครับผม
ครับก็เราก็ได้รับความรู้พอก็สอบถามแทนนักเรียนเนาะก็อยากให้นักเรียนได้กระจ่างนะครับ เรื่องของยาบ้าเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเรื่องของกัญชานะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนักเรียนซึ่งโดยเฉพาะเยาวชนในยุคปัจจุบันเนี่ยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเข้าถึงยาเสพติดอะไรได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นไม่อยากให้นักเรียนได้ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มันมีความผิดนะถ้าเรา มีความผิดถ้าถูกจับไปแล้วเนี่ยนะมันก็จะมีโทษแล้วก็จะถูกประวัติก็จะเสียเนาะท่านสารวัตรครับเนาะประวัติก็จะเสียนะครับมีประวัติเสียเราจะไปสมัครไปเป็นอะไรอีกหน่อยนี่ก็จะยากนะครับแล้วประวัติไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานทางอบต.บ้านกาดนะครับ เมื่อเช้าท่านนายกท่านรองนายกนะก็มาเปิดนะอบต.บ้านกาดเจ้าภาพของโครงการนี้แล้วก็ทางสภ.แม่เสลียงนะครับสภ.แม่เสลียง ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสารวัตรนะท่าน พันตำรวจตรีกำธร วงอ้ายนะครับท่านให้เกียรติก็พร้อมกับทีมงานทั้งพี่ๆตำรวจหลายท่านมาวันนี้ด้วยนะครับ ก็มาบรรยายให้ความรู้กับพวกเรากับนักเรียนทุกๆคนนะครับได้รู้ได้เข้าใจได้รู้ถึงโทษภัยเรื่องของยาเสพติดอันนั้นในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีมากๆนะครับ เปิดเทอมมาเราก็ได้รับความรู้เรื่องของยาเสพติดเพราะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะ ให้นักเรียนได้ปลุกจิตสำนึกว่าเราเยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ วันนี้ก็ขอให้ นักเรียนผู้เข้าอบรมทุกคนปรบมือให้เป็นเกียรติให้กับทางตำรวจและทางอบต.บ้านกาด ครับก็ขอ ปิดการ อบรมนะครับอบรมเรื่องของยาเสพติดนะในส่วนของโรงเรียนบ้านแพะพิทยาในวันนี้ณบัดนี้ครับผมครับ นะ